ไม่ใช่หอยหิวน้ำ Herbal wave นะครับ Herbal wave นะครับคือข้างในเนี่ยจะบรรจุมีแก้วเรียบร้อยนะครับแต่ว่า เราก็จะแกะให้ดูไหม
ข้างในก็คือจะ
แกะได้ไหมครับ ผมจะจำลองว่า เรา ไอเนี่ยคือร่างกายของเรานะครับน้ำเปล่าใช่ไหมครับเมื่อเรากินอะไรเข้าไปมันก็จะไม่ใช่น้ำเปล่าแล้วใช่ไหมครับ กินอะไรดีครับกินเหล้าเนาะ เป็นแบบนี้นะครับจะบรรจุอย่างดีแล้วก็มีแก้วในนี้
มีแก้วเก๊กแถมนะคะ
และเรากินแก้วขนาดนี้ถูกไหมครับเรากินแก้วประมาณนี้นะ โอเค แต่นี่ปุ๊กก็ยกมาจากตู้เย็นของผู้เลยขวดนี้ขวดเดียวกันนะครับ โอเค ถือหน่อย ถือหน่อย ไม่ต้องใช้ไม้หรอก เมื่อเรา ร่างกายเรากินข้าวกินอะไรในแต่ละวันนะครับมันก็จะมีสารเคมีมีสิ่งสกปรกถูกต้องไหมครับ ผมเปรียบเสมือนว่า ไอเนี่ยมันมีสารเคมีนะครับ ร่างกายมันก็ต้องเป็นอย่างนี้หรือกินโค้กหรือกินเหล้าเข้าไปมันก็ต้องทำให้ร่างกายเราสกปรกถูกไหมครับ ถูกไหมครับ ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนเหล้าไหมครับแต่ว่าปกติผมกินเหล้าเยอะไงต้องใส่ไปอีก <laughs> เมื่อคืนนี้กลับตอนไหน
4 ทุ่มครับ
4 ทุ่มโอ้ โอเค นะครับอันนี้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ผู้ชอบมากๆเพราะว่าเวลาเรากินเหล้าแล้วตื่นมาเราจะแห้งถูกป่ะแต่ถ้าเรากินตัวนี้ไปก่อนนอนเนี่ยเช้ามาเราจะสดใสเหมือนเดิมโอ้เข้มมากเลยเนี่ย โอเค ทีนี้ เวลากิน Herbal wave เขาให้กินใส่แก้วนะครับ แต่จะลองให้ดูเทมาเลยเทมาเลยเทมาเลย แก้วหนึ่งก็จะเยอะกว่านี้หน่อยประมาณกี่ซีซีนะเมื่อกี้ที่บอก
15เอ้ย30 ซีซี
30 ซีซีก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่าเราจะทดสอบขอหลอดหน่อยสักหยด2หยดก็พอนะครับ ตื่นเต้นคนเยอะ โอเค1หยดนะครับ มันไม่ใช่มายากลนะครับ แต่เมื่อเรากินเข้าไปมันจะไปมีความสามารถไปล้างสารพิษ สลายสารพิษให้เราได้คอยดูนะครับ นี่คือความสุดยอดของ Herbal wave ครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเรากินเป็นประจำร่างกายเราจะเหมือนกับมีความสามารถต่อต้านสารพิษโดยอัตโนมัตินี่คือสิ่งที่สุดยอดกว่านะครับ ผมไม่ใส่นี่ละผมจะใส่นี่อีกเหมือนเดิมเพราะว่าเรากินแม่งทุกวัน ถ้าเรากินอยู่ประจำหมายความว่าถ้าเกิดว่าในขวดนี้มันยังมีสารของ Herbal wave หรือสรรพคุณมันยังค้างคาอยู่เนี่ยมันก็จะต่อต้านอัตโนมัตินะครับ ผมใส่เข้าไปมันควรจะเป็นสีถูกไหม ถูกไหมครับ
ถูกครับ
แต่มันอาจไม่เป็นครับ เพราะว่า มันต่อต้าน ได้นั่นหมายความว่าถ้ากินเป็นประจำร่างกายเรามันก็จะเหมือนกับมีภูมิต้านทาน โอเคไหม